สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกะเพราหมูสับกันนะคะ เมนูง่ายๆค่ะวันนี้ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไปค่ะ เติมพริกลงไปเลยค่ะ ใส่หมูสับลงไป ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ เราจะมาปรุงรสกันค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลนิดนึง ไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำแต่งสีค่ะ นิดนึง แล้วก็ซอสหอยนางรม เข้ากันดีแล้วนะคะ ใส่พริกชี้ฟ้าใบมะกรูด แล้วก็กะเพราลงไปค่ะ ใส่ใบมะกรูดไปเพิ่มความหอมนะคะ อร่อยง่ายๆค่ะ ทานท้องหิว ทอดไข่ดาวกรอบๆฟองนึงจบเลย เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟ เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะเพราหมูสับของเรานะคะ ใส่ใบมะกรูดเพิ่มความหอม เมนูง่ายๆค่ะ ไม่ถึง 10 นาทีก็ได้ทานแล้ว อย่างไรแล้วฝากไว้อีกหนึ่งเมนูนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ